สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอิญนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา วันนี้เราจะไปตามหาสาขาวิชาการจัดการกันค่ะ นี่ไงเลขสี่คณะวิทยาการจัดการ
นี่ไงตึกสี่เห็นไหม อยู่ตรงนี้อืม
หน้าสนาม
ไปสิ
ไป นี่ไงถึงแล้วคณะวิทยาการจัดการ
เราไปสอบถามข้อมูลดีกว่าว่า หลักสูตรการเรียนสาขาการจัดการมีอะไรบ้าง
หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต มุ่งให้บัณฑิตมีความรู้ความสามารถด้านการจัดการคนและบริหารองค์กร
เป็นการฝึกทักษะเทคโนโลยีที่ทันสมัย
การฝึกปฏิบัติ การกำหนดกลยุทธ์และแนวทางขององค์กร
การฝึกปฏิบัติผ่านรูปแบบจำลองออฟฟิศเสมือนจริง
การฝึกปฏิบัติการทั้งในและนอกห้องเรียน เพิ่มพูนความรู้ อันเป็นนักจัดการและผู้ประกอบการมืออาชีพค่ะ
บิ๊กซีสวัสดีครับ